จ้า สวัสดีจ้า วันนี้เชฟจะมาทำ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะว่ามีอะไรบ้างกุ้งเรา นี่ กุ้งแม่น้ำยักษ์ใหญ่เลย โตขนาดนี้เลย โตใหญ่เลยเนี่ย ใหญ่ไซส์ใหญ่เลยเห็นไหมกุ้ง ไซส์ใหญ่มากๆ ไซส์นี้เลยนะ อบแล้วก็มีนี่ด้วย แต่นี่เราจะใส่ที่หลังแล้วใส่ตัวใหญ่ก่อนเพราะมันสุกยาก เนาะ ไปดูวิธีทำ เครื่องปรุงก็มีนี่ รากผักชีนี่ กระเทียมพริกไทย รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็มีหมูสามชั้น เครื่องปรุงเรามีอย่างนี้นะ ดูเอา อันนี้ซอสที่เราเคี่ยวมาแล้ว ซอสใส่เหล้าจีนด้วยค่ะ ซอสของกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่ มาเรามาทำกัน ทำทางนี้ เปิดเตา หมูสามชั้น รากผักชีกระเทียมพริกไทย เอาไว้ก่อน ที่แน่ๆมีขิงด้วย ขิง นะ อันนี้ก็ผักขึ้นช่าย เราจะใส่นี้ก็ได้นะจ๊ะ มันอร่อยดี เลยใส่ นะ ที่แน่ๆก็วุ้นเส้นจ้ะวุ้นเส้น นะวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำแล้วนะ มาทำวิธีกัน ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงก่อนนะคะ เพื่อความหอม เนาะ จะเป็นน้ำมันพืชก็ได้น้ำมันหมูก็ได้ เสร็จแล้วก็ขิง ใส่ลงไปเลย รากผักชีกระเทียมพริกไทย หมูสามชั้น ใครอยากกินเยอะๆใส่เยอะๆหน่อย กุ้ง รอให้สุกก่อนก็ได้ ปิดอบก่อน นี่กุ้งเรานะ นี่กุ้งเล็กใส่ทีหลังนะ อันนี้กุ้งเล็กใส่ทีหลัง จะใส่กุ้งใหญ่ก่อนเนาะ ใส่กุ้งใหญ่ก่อน ใหญ่มากๆ ระดับหัวกันนี้ ซอส เหลือไว้ให้กุ้งตัวเล็กด้วยจ้ะ ซอส ตัวใหญ่ใกล้สุกแล้ว ตัวเล็กลง วุ้นเส้นลงอีก กินให้อิ่มไปเลยวุ้นเส้นวันนี้ คอยดูคอยพลิกมาเนอะ โอ้ย ขึ้นฉ่ายเรา กุ้งอบวุ้นเส้น หอม หอมจัง กุ้งสุกยัง กุ้งใกล้สุกแล้ว อบอีกหน่อย มาแล้วจ้า โอ้ ควัน โอ้ ควันขึ้นเลย สุกแล้ว สุกแล้ว คว่ำลงเลย คว่ำลงเลยเนาะ กุ้งอบวุ้นเส้นฉัน โอ้ คว่ำลงเลย โอ้ย ดู โอ้ย ดู ควันขึ้นเลย ควัน โอ้โห ควันขึ้นเลย กุ้งอบวุ้นเส้น หอมจัง หอม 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 ขิงก็มี ขึ้นฉ่ายก็มี หอม หอม ประดับด้วยบรอกโคลีที่เราชอบ นี่ นี่ดูกุ้ง ว้าย ดูสิคะ น่ากินบ่ น่ากินบ่คะ กุ้งตัวใหญ่ๆ โอ้ย กุ้งตัวใหญ่มากกว่า เดี๋ยวอีกเรื่องแป๊บนึง ดูอลังการงานสร้าง โอ้ย กุ้งอบวุ้นเส้นฉัน อบจากหม้อเมื่อกี้นี่ แซ่บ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  เหมือนดู Suwuchgi อบเอง ทำเอง ซอสเอาเอง ซอสกุ้งอบวุ้นเส้นตัวเท่าฝ่ามือเลยจ้ะ เท่าฝ่ามือเลย อีแม่เอ้ย อบออกมา ไปกินจ้ะ ไปกิน